กรีน สมาร์ท เทค นะครับ อันนี้ รีวิวงานติดตั้งนะครับ เป็น on grid นะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ 220 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นของ TMDA นะครับ ตัวนี้ก็ผ่าน list การไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ 5 กิโลวัตต์ ตัวนี้ใช้แผงเป็นแผงมอกนะครับ โพลี 320 วัตต์นะครับ 16 แผง นะครับ อนุกรมกัน จับขนานกันมานะครับ 2 string นะครับ เป็น 2 string นะครับ มาเข้าที่ ตู้ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตู้เบรกเกอร์ AC/DC นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตู้ main ครับอันนี้เป็นไฟ 3 เฟสนะครับ ไฟ 3 เฟส แต่ว่าเรา ใช้งานจริงเนี่ยมันใช้งานเยอะแค่เฟสเดียวนะครับ เพราะว่าเป็น สถานที่ราชการนะครับ ส่วนอีก 2 เฟสหนึ่งมันไปเป็นของบ้านพักมันใช้ตอนกลางคืนนะครับ ก็เลยใช้อินเวอร์เตอร์ที่เป็น single phase นะครับจับเฟสที่ใช้งานไฟฟ้าเยอะที่สุดนะครับ อันนี้คือ on grid นะครับ เป็นบ้านสถานที่ราชการเป็นไฟ 3 เฟสนะครับ แต่ว่าติดอินเวอร์เตอร์ที่เป็น single phase โดยการเอาสายที่ใช้ไฟมากที่สุดนะครับ มาติด on grid นะครับ เพื่อลดค่าไฟ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ โซลาร์เซลล์ชัยภูมินะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดที่สนใจระบบ on grid ติดต่อได้นะครับ เซตนี้ on grid เซตนี้นะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ของรุ่นนี้ราคาจะไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเป็นของหัวเว่ยราคาก็จะ up ขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค สอบถามข้อมูลก็ได้นะครับ สวัสดีครับ